ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ การลอดซุ้มกระบี่จึงเป็นการต้อนรับคู่สมรสให้เข้าสู่การเป็นสมาชิกของเรา ซึ่งการลอดซุ้มอาจจะเป็นการย้ำให้คู่สมรสได้ตระหนักด้วยว่า นับแต่นี้ไปคู่สมรสก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องสนับสนุนและส่งเสริมการงานของอีกฝ่ายหนึ่งที่มีหน้าที่ปกป้อง
ค่ะ
และรักษาอธิปไตยและความสงบของประเทศครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีสำคัญนี้เลยนะกันครับ พิธีลอดซุ้มกระบี่ครับ
ค่ะดีค่ะ
องค์สมเด็จล้นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานประดับตัวนายทหาร กระบี่จึงสูงค่าหาใดปาน ในสังคมแห่งทหารนานิรันดร์ ซุ้มกระบี่แห่งเกียรติล้ำศักดิ์ศรี แด่เจ้าสาวผู้โชคดีมีสุขสันต์ ต้อนรับสู่รั้วทหารสารสัมพันธ์ เพื่อยกย่องเธอผู้นั้นต่อสังคม การลอดซุ้มกระบี่มีความหมาย มิ่งมงคลต่อหญิงชายให้สุขสม จงเชิดชูชีวิตคู่เกียรติชื่นชม ให้เหมาะสมความล้ำค่าน่าภูมิใจ ซุ้มกระบี่ดุจประตูแห่งสวรรค์ ขอทั้งคู่อยู่ร่วมกันพันสดใส ให้ความรักเรืองรองผ่องอำไพ เทิดเกียรติในซุ้มกระบี่นี้นิรันดร์
แสนสุขสดชื่นแจ่มใส เมื่อฝนหล่นลงปลิวเที่ยวไม้ ใหญ่ พัน พฤกษ์พลันพลีดอกใบ นกนั้นบินวนไป กล่อมพันไม้ให้งาม รุ่งพุ่งประกายสุขสันต์ แดดสวยสาดลงดินสิ้นฝน พลัน ทิวเขาบังดวงตะวัน นกน้อยบินกลับรัง ทุกๆวันหมุนวน ซึ่งสิ่งที่เธอมอบมา ฝากใจ ฝากลมลอยคอยย้ำว่า เรา รักกันมันศรัทธา รักกันนานเรื่อยมาตราบนั้นนายอย่าลืม ขอโปรดจงสิ้นโศกสัน หมดทุกข์หมดกังวลให้พ้น ผ่าน เรา รักกันไม่จืดจางรักกันจนเนิ่นนานขอพบผ่านรักจริง ขออย่าได้พรากจากกัน มอบรักมอบชีวิตอุทิศมัน ครองรักครองคู่ผูกพัน รักแนบเคียงคู่กัน ไม่มีวันรางลา How gentle is the rain that falls from beyond the meadow. Birds fly upon the trees, serenade the flowers with their melody. Oh, see there beyond the hill, the bright colors of the rainbow. Some magic from above, made this day for us, just a foreign land. Now I belong to you, from this day until forever. Just love me tenderly, and I give to you every part of me. Don't ever make me cry through long, lonely nights without love. Be always true to me. Keep this in your heart eternally. Someday we shall return to this place upon the meadow. We'll walk out in the rain, hear the birds above singing once again. Oh, you hold me in your arms and say once again you love me. And if your love is true, everything will be just as wonderful.
อยู่ที่หน้างานอยู่มากมายพอสมควร
ค่ะ
นะครับ น่าจะมาอยู่ข้างหน้านะครับ มา ร่วมสนุกกันนะครับ ถือเป็นการร่วมสนุกกันนะครับ
ค่ะ
เอาครับเชิญเลยครับ ไม่ต้องเขินอายครับ เอาครับเชิญสาวๆที่ต้องการนะครับจะรับช่อดอกไม้นะครับจากเจ้าสาวของเราในค่ำคืนนี้
เพื่อนมสวนะคะก็เรียนเชิญด้วยค่ะโสดต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ รีบมาเลยค่ะ
เอาครับผู้กล้าหาญของเรามาแล้วนะครับ เชิญครับเชิญข้างหน้าครับไม่ต้องอายครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญกล้องจับภาพคุณอยู่ครับ
สาวๆที่ไม่อยากโสด เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
คนมองคนมองคุณกันทั้งงานนะครับไม่ต้องอายครับเชิญครับเชิญ
ลงไปร่วมได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับคุณน้องเชิญเลยครับเดี๋ยวฝากเวทีข้างบนนี้กับผมได้นะครับ เอาละครับมีอีกไหมครับ
มีอีกไหมคะ ด้านหลังนะคะยังรออยู่นะคะด้านหน้ายังรอด้านหลังอยู่
ครับยังเดินต่อมากันเป็นสายนะครับ มากมายทีเดียวครับสาวๆของเราในค่ำคืนนี้
ขยับมาด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะ มีอีกไหมคะ
หมดหรือยังครับหมดหรือยัง หมดหรือยังครับสาวๆเอาน่าจะหมดแล้วนะครับ
เอาติดไว้ที่มือเลย
เอาละครับ
ค่ะหมดแล้วนะคะ เราจะเริ่มนับแล้ว
เจ้าสาวของเราเชิญกลับหลังหันครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีการส่งซิกการโบกไม้โบกมือกันใหญ่เลยข้างล่างนะครับ
ค่ะเตรียมตัวนะคะ1 2 3
เมื่อกี้กระโดดสุดตัวครับข้างหน้าโอ้โหกระโดดสุดตัวเจ้าสาวหลอกนะครับอีกหนึ่งครั้งอันนี้เอาจริงแล้วนะครับ
ค่ะ อีกทีนะคะ1 2 3
เอาไหนครับขอเชิญผู้ที่ได้ช่อดอกไม้ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
ขอเชิญผู้ที่ได้ช่อดอกไม้ขึ้นมาข้างบนด้วยนะคะ
ใครที่ได้ช่อดอกไม้นะครับขึ้นมาแสดงตัวบนเวทีเลยครับ ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเมื่อกี้เห็นแย่งกันนะครับคราวนี้ไม่ต้องให้คนอื่น
ไม่ต้องอายค่ะ
นะครับเชิญมาบนเวทีเลยครับ เชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
เห็นอยู่นะครับเชิญนะครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยครับ ครับให้เกียรติเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับขึ้นมาบนเวทีเลยครับ